นะคะ ก่อนอื่นต้องขอถามอาจารย์ก่อนเลยว่าทำไมวันเข้าพรรษาต้องมีการแห่เทียนพรรษาด้วยคะ
ครับ เป็นประเพณีในการทำบุญนะครับ ถ้าเป็นอีสานอีสานเขาเอ่นว่าฮีตสิบสองข้องสิบสี่
ค่ะ อืมค่ะ
ฮีตสิบสองฮีตคือจารีตอีสานนี่
ค่ะ
อืม
ทำบุญใหญ่ทุกเดือนนะ
ค่ะ
เออ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
แล้วก็อ่าอ้าวบุญบั้งไฟ
อ่าออก
อ่าบุญบั้งไฟใน
อืม
พรรษา
บุญเดือนหกนะ
ค่ะ
อ่าเดือนหกแล้วก็บุญเดือนแปดอันนี้บุญเดือนเดือนแปดสิบห้าค่ำเดือนแปดบุญเข้าพรรษาบุญแห่เทียน
ค่ะ อื
อ่า
ม
เขามีฮีตฮีตหนึ่งนั่นพอถึงเดือนแปดลำล่วงเลิงมาถึงมูสังเข้าโคคุ้นเขาวัดสาจำจ่อย หมายถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ย
ค่ะ
เข้าพรรษาสามเดือน
ค่ะ
ฤดูฝนตกคนทำนาปลูกพืชอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายพระนี่ไม่ได้เข้าพรรษา
ค่ะ
เดินจาริกไปประกาศศาสนาเผยแพร่พุทธศาสนาเหยียบต้นกล้าเหยียบข้าวเหยียบน้ำชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านก็มาร้องเรียนพระเจ้าพระเจ้าก็เลยบัญญัติเป็นวินัยว่า
ค่ะ
สามเดือนนี้ที่ฝนตกหนักๆที่เขาปลูกข้าวที่ทำนู่นนี่นั่นกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้อยู่จำพรรษาหมายความว่าอยู่ในวัดวาอารามแห่งหนึ่งไปนอนค้างที่อื่นไม่ได้
อื
ยกเว้น
ม
อืม
ยกเว้นนะมีคุณพ่อคุณแม่ภารกิจจำเป็นจริงๆเนี่ยไปได้แต่ไม่เกิน
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดวัน
อ๋
อ๋อ
อ่า
อเป็นแบบนี้นี่เอง
ไปไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่นไม่ได้
อืมค่ะก็เลย
เออ
นะฮะ
กลายมาเป็นประเพณีจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือแห่เทียนพรรษาก็คือเป็นการบูชา
ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงเทียนพรรษาเนี่ยต้องนึกถึงจังหวัดอุบลเลยอาจารย์ ทำไมต้องนึกถึงอุบลคะ
โอ้อุบลเนี่ยเขาอลังการงานสร้างเขาใหญ่ที่สุดจริงๆที่บ้านอาจารย์ก็มีที่ทั่วๆไปเขาก็มีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
อุบลเขาทำมาเนิ่นนานมากนะครับตั้งแต่สมัยอาจารย์เกิดนี่ก็รู้แล้วแห่เทียนพรรษาแล้วก็สมัยก่อนไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะอ่าสมัยก่อนมีเฉพาะต้นเทียน
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้นเทียนทำให้ใหญ่ๆหล่อให้ใหญ่ๆประดับประดาแกะลายสลักที่ต้นเทียนแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหองค์ประกอบเนี่ยพวกเราเห็นไหมเออเดี๋ยวก็จะมีปราณีตมีหงส์มีพรหมมีพยานเออกินนารีมีพญานาค
โอ้โห ประณีตมากนะคะอาจารย์ กินนรียังมีเลยค่ะ ค่ะ
นะแล้วบางจังหวัดนี่ก็สมัยก่อนนี่บางจังหวัดก็อย่างโคราชก็แกะสลักเป็นรูปนักการเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าของอุบลเนี่ยเขาจะประณีตเขาจะแข่งขันกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับของของอุบลนี่ใหญ่ที่สุดแหละ
ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
นะครับใหญ่ที่สุดจน
สวยๆแบบนี้นี่ไม่กล้าจุดเทียนเลยนะอาจารย์
อ่
นี่ต้อง
แต่นี่เขา
า
ไปจุดจริงๆใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้จุดก็คงจุดเฉพาะเทียนแต่ว่าโดยหลักแล้วคือถ้าใหญ่มากๆอย่างเงี้ยไม่ละครับเอาไว้ประดับนะจุดเทียน
อ๋อประดับ
อ๋อ
ก็จะจุดเทียนใหญ่ๆธรรมดาที่ไม่ได้สลักอ่าแกะสลักสวยงามแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์เคยไปร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษาบ้างไหมคะ
ครับ โอ้ยเคยสมัยอาจารย์เด็กๆอ่ะเคยนี่แถวบ้านอาจารย์นะ
นะคะ
อืม
แถวบ้านอาจารย์นี่คือแบบบ้านอาจารย์นี่สมัยก่อนไม่มีลาดยางอ่ะ
ค่ะ
แห่เทียนรอบบ้านดีเนี่ยโอ้โห
อืม
นะฮะถนนแดงนะดินแดงนี่ลำกันไป
ค่ะ เซิ้งกันหัวแดงเลยใช่ไหมคะ
หัวนี่ หัวนี่แดงหมดเลยกลับเข้ามาแต่ที่อุบลเนี่ยเขาเป็นจิตกะลักษณะเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือปิดถนนสองฝากฝั่งนี้เต็มไปด้วยผู้คน
ค่ะ
นะครับแรกเริ่มเดิมทีนี่อย่างนี้ครับเตยกลางครับก็คือว่าเมื่อชาวบ้านได้คุยกันแล้วว่าโอเคเราจะจัดประเพณีแห่เทียนพรรษาแล้วเข้าเข้าพรรษาแล้วนะครับแต่ละคุ้มบ้านนะแต่ละคุ้มนะแต่ละหมู่บ้านเนี่ยในในบ้านหนึ่งก็จะแบ่งเป็นหมู่หนึ่งหมู่สองเนี่ยก็จะเอาเทียนพรรษาเนี่ยนะมาแข่งขันกัน
ค่ะ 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 อืม
นะมาประดับมาตกแต่งนะทำให้สวยงามแล้วก็จะมีขบวนฟ้อนนะ
อืม
นอกจากประกวดเทียนสวยงามแล้วนะ
ค่ะ
จะมีฟ้อนสวยงาม
อ่า
นะครับ ฟ้อนสวยงามมีดนตรีมีอะไรประกอบเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
นะครับฟ้อนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแห่รอบหมู่บ้านแห่รอบสถานที่ที่ตกลงกันแล้วถึงจะเอาเทียนไปถวายวัด
อ
นะครับ
ืม ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สนุกสนานชาวบ้านเขารอ
แบบนี้นี่เอง
สนุกสนาน
คอยกันเลยนะอาจารย์ใช่
ใช่ครับใช่ครับเป็นงานใหญ่เป็นงานใหญ่
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้อะค่ะอาจารย์ในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแล้วนะอาจารย์ไม่ค่อยถวายเทียนแล้วเขาเริ่มถวายเป็นหลอดไฟบ้าง
นะครับ ครับ ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะ ไฟฟ้าแทนในการถวายเทียนอาจารย์มองว่ามันเพราะอะไรยังไงคะ
ครับ ก็อาจจะเป็นเพราะความจำเป็น
อืม
คือในในกรุงเทพเองนี่เทียนพรรษาเนี่ยมีคนถวายเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
มีคนถวายเยอะแยะเลยแล้วก็ท่านก็ไม่จำเป็นไม่ต้องการแล้วไอ้อยากได้ที่ไอ้หลอดไฟที่มันขาดอยู่เนี่ยขอโยมมาเปลี่ยนหน่อยอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืม ค่ะก็ถือว่าไม่ผิดประเพณีใช่ไหมคะ
ไม่ผิดประเพณีเพราะว่านัยยะของคนที่ทำเทียนพรรษาถวายเนี่ยความเชื่อนะ
ค่ะ
นะเหมือนหลอดไฟถวายชีวิตจะได้รุ่งเรืองสว่างไสว
อืมค่ะ
นะ รุ่งโรจน์นะฮะไม่ดับนะอะไรประมาณนี้
อ๋อ ก็คือมีความเชื่อว่าในการถวายเทียนเนี่ยก็คือเพื่อที่เราจะได้มีความรุ่งโรจน์สว่างไสวในชีวิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถวายเป็นหลอดไฟ
ครับ ใช่ครับ อ่า
ค่าก็เท่ากัน
ครับ
ก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เขาอาจจะเห็นว่าเออไม่จำเป็นที่จะต้องไปสลักเทียนสวยงามถวายเป็นหลอดไฟเลยง่ายกว่าอืม
ครับ ครับ ครับแต่ที่อุบลนี้เขาเขาเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเป็นกิมมิคในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยทำใหญ่
อื
นะก็เลยทำใหญ่โตเลยแห่เทียนพรรษานี่ก็ใหญ่ที่สุดแหละในเรียกว่าในโลกเลย
ม ค่ะ ในโลกเลยนะ
ค่ะ
และไม่มีที่ไหนสวยงามเท่าที่อุบลแล้ว
คะอาจารย์ อุบล
อื
นะครับก็เลย
อ่ะอันนี้เห็นด้วย
ม
เป็นสัญลักษณ์ของ
ค่ะ
ประจำจังหวัดอุบลราชธานีไปนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องของแห่เทียนพรรษา
ค่ะอ่ะ ค่ะ อืม
จ้ะ
พูดถึงคติธรรมจากงานประเพณีเข้าพรรษาบ้างอาจารย์
จ้ะ เข้าพรรษานี่ก็คือพระที่มาจำพรรษาถ้าเราได้ถวายเทียนท่านท่านจุดในอุโบสถนี้
คติธรรม
รู้ไหม
ค่ะ
เทียนใหญ่ที่เราถวายให้ท่านนี่ท่านจุดในอุโบสถนี่
ค่ะ
จุดตลอดวันตลอดคืนนะครับตลอดสามเดือนนี้ไม่ดับเลยนะครับไม่ให้ดับเลยนะครับ
อ๋อ เหรอคะ ไม่ห้ามดับเหรอคะ
ห้ามดับ
ห้ามดับเลยก็คือ
แล้วถ้าหมดก่อน
พอเล่มใหญ่โอ้ยท่านมีสำรอง
อ๋อ
<laughs> พอมี ท่านมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองนะท่านมีก๊อกสามด้วยเพราะฉะนั้นนี่มีสำรองนะตลอดพรรษาเราจะเห็นความสว่างไสวนี่อยู่ตลอดเลยนะครับอันนี้นัยยะก็คือความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาการบูชาพระรัตนตรัยด้วย
อ๋อ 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 นะคะ ค่ะนอกจากนี้ก็ยังเห็นถึงความสามัคคีของชาวบ้านด้วยนะคะเรียกว่าเป็นประเพณีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ของสังคมไทยจริงๆอ่ะเดี๋ยว
จ้ะ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าหมวยเรจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะแตง
ที่สุโขทัยค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรพิเศษห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ